ดวงประจำวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 วันนี้ Wheel of Fortune The Sun มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตพลิกสถานการณ์พลิกจากจุดตกต่ำล้มเหลวเป็นความสำเร็จเป็นความยิ่งใหญ่เป็นความร่ำรวยนะครับซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตรวมทั้งเรื่องของโชคลาภโอกาสวาสนามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินความรักด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ10ถ้วย10ถ้วยคือความสมหวังในเรื่องของการงานการเงินในเรื่องของความรักด้วยนะครับการงานที่รอคอยจะได้รับความสำเร็จไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์คนรองานก็จะมีโอกาสได้งานทำหรือว่างานที่ทำแล้วจะบรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะครับการเงินก็จะดีขึ้นมีรายรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากนะครับ ส่วนเรื่องความรักวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีมีโอกาสที่จะได้จัดงานรื่นเริงงานที่มีคนเข้ามาร่วมกันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งขึ้นบ้านใหม่งานดีๆนะครับเป็นงานมงคลวันนี้มีความสำเร็จอยู่ในช่วงเวลาที่สมบูรณ์มากครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็น5เหรียญเรื่องของรายจ่ายนะครับเมื่อสักครู่บอกว่าดวงดีนะครับแต่ว่ามีรายจ่ายค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะมาจากความพอใจไม่พอใจหรือว่าจำเป็นที่จะต้องจ่ายนะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางนะครับ ต่อมาเราจะมาดู ส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็นราชาเหรียญนี่คือความมั่นคงความร่ำรวยความสมบูรณ์นะครับการงานการเจรจาธุรกิจต่างๆจะประสบผลสำเร็จมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆและความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีลูกหลานบริวารเติมเต็มเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมีคุณค่าที่ดีขึ้นมาไม่น้อยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นชาริออตนะครับวันนี้โชคลาภอยู่ที่การเดินทางการที่จะมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวกับการงานด้วยนะครับบางคนจะประสบผลสำเร็จบางคนมีงานเข้ามาตลอดด้วยนะครับหรือไม่ก็จะมีการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมบางคนมีโอกาสที่จะต้องเดินทางไกลๆเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิมนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงดีเด่นยอดเยี่ยมมากในเรื่องของการงานการเงินความรักมีผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมดีๆที่มีคนเข้ามาร่วมงานกันเยอะๆนะครับและนอกจากนี้โอกาสโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นบางคนก็เดินทางเพื่อสร้างอนาคตใหม่เดินทางไกลๆมีชีวิตที่มีอนาคต มุ่งมั่นสู่ความสำเร็จได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้มีเรื่องของการติดต่อการเจรจาการตกลงค่อนข้างที่จะรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับและมีโอกาสที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตได้ ผ่านอุปสรรคได้ครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชาดาบนะครับเรื่องของการจัดการการแก้ไขปัญหาวันนี้ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ชาววันจันทร์สามารถดูแลแก้ไขได้การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ว่าจะมีโอกาสผ่านอุปสรรคได้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น2ดาบเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการตกลงค่อนข้างที่จะทำด้วยความรวดเร็วด้วยนะครับซึ่งก็มีเรื่องของการทำงานผ่านสื่อออนไลน์หรือว่าตกลงกับคนที่อยู่ทางแดนไกลๆได้ดีด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ต้องรอบคอบระมัดระวังเป็นพิเศษข้อมูลอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้การตัดสินใจบางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอบคอบใจเย็นๆมีเหตุมีผลนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันจันทร์เป็น6ถ้วยเรื่องของโอกาส โอกาสสำหรับชาววันจันทร์คือท่านสามารถจัดการแก้ไขปัญหาของการงานการเงินความรักจากข้อผิดพลาดในวันก่อนๆได้นะครับการงานที่เคยมีอุปสรรควันนี้ก็เปลี่ยนแปลงได้แก้ไขได้มีโอกาสมางานใหม่ๆเข้ามานะครับมีงานเข้ามาตลอดไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์งานเยอะขึ้นนะครับการลงทุนใหม่ๆก็จะหมุนเข้ามาการเงินก็จะดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาจากที่รอคอยเงินหรือว่าจากที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินด้วยนะครับเรื่องของความรักวันนี้คนที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับจะมีโอกาสได้พบเจอกันคุยกันเข้าใจกันหรือไม่ความรักก็กลับมาได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นสามไม้เท้าโอกาสดีนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักมีแนวโน้มที่จะ ได้รับผลสำเร็จในสิ่งที่รอคอยหรือไม่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็จะได้รับความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดจากอดีตได้การติดต่อการสื่อสารค่อนข้างที่จะรวดเร็วขึ้นงานเงินความรักเริ่มกลับมานะครับคนที่รอคอยสิ่งเหล่านี้ก็มีโอกาสจะได้รับความสำเร็จสมหวังตามที่ปรารถนานะครับการเงินก็จะดีขึ้นมีรายรับเข้ามาตลอดรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบไม่คาดคิดด้วยนะครับส่วนโอกาสต่างๆดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักรวมทั้งโชคลาภด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้สุดยอดดวงเด่นดีเยี่ยมนะครับพลิกชีวิตได้ชื่อเสียงโด่งดังประสบความสำเร็จมีโอกาสร่ำรวยมากด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Sun นะครับเป็นดวงตะวันเจิดจ้าขึ้นมาส่องแสงผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาผ่านมรสุมนะครับท่านมีโอกาสที่จะพลิกชีวิตให้กลับมาฟื้นฟูสู่ความสำเร็จสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมการงานก็จะโดดเด่นขึ้นมามีงานใหม่ๆเข้ามาตลอดสำหรับคนที่ทำงานส่วนตัวอาชีพก็จะเริ่มต้นมีการทำสัญญาการเจรจาพลิกวิกฤตได้ด้วยนะครับส่วนคนที่ทำงานประจำก็จะโดดเด่นมีอำนาจมีบารมีมีชื่อเสียงมีคนยอมรับนับถือนี่เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีมากนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Justice เป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องของการทำนิติกรรมการทำสัญญาการเจรจาการตกลงการงานใหม่ๆหรือไม่ก็เป็นเรื่องของการทำสัญญาการไกล่เกลี่ยการประนีประนอมหรือแก้ไขข้อผิดพลาดการตัดสินคดีความทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 3 กันนะครับเป็น3ถ้วย3ถ้วยคือความสมหวังความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักและมีกิจกรรมที่มีคนมาแสดงความชื่นชมในความสำเร็จของพี่น้องชาววันอังคารอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น Wheel of Fortune วันนี้มีโอกาสรับโชคลาภก้อนโตๆรับทรัพย์จำนวนมากๆพลิกชีวิตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงคนที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักทรัพย์สินรายได้โชคลาภรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงเรื่องของกฎหมายเรื่องของการที่จะได้รับความยุติธรรมทำสัญญาการเจรจาใหม่ๆจะดีขึ้นพลิกชีวิตได้ร่ำรวยอย่างมากมายทีเดียวนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีงานโดดเด่นการเดินทางการพักผ่อนมีกิจกรรมเสริมและก็มีความรักที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Lover นะครับประเด็นความรักมาแรงมากนะครับพี่น้องชาววันพุธครับการที่ชาววันพุธวันนี้อาจจะได้ทุ่มเทเพื่อความรักมากเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับหรือไม่ก็จะทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่เรารักแบบที่ทุ่มเทเต็มร้อยด้วยนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ได้คาดหวังผลที่จะกลับคืนมาอย่างไรก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น10ไม้เท้าเรื่องของการงานวันนี้ยังมีความโดดเด่นมั่นคง ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับจะได้รับงานใหม่งานใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมนะครับมีความสำเร็จมีอนาคตที่สดใสขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น The Fool นะครับ The Fool คือการเปลี่ยนแปลงงานด้วยบางคนก็จะย้ายงานหรือไม่ก็จะมีการเดินทางออกต่างจังหวัดพักผ่อนหย่อนใจมีกิจกรรมดีๆกิจกรรมเสริมเพื่อความบันเทิง งานบางคนก็อาจจะเน้นไปที่งานเฉพาะนะครับคืองานพิเศษงานจ็อบงานฟรีแลนซ์แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยนะครับในส่วนนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าข้อแนะนำแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น8ดาบนะครับเป็นเรื่องของข้อผูกพันนะครับสัญญากฎเกณฑ์กติกาสิ่งที่เรายังต้องรับผิดชอบซึ่งอยู่ในภาระที่ชาววันพุธยังต้องทำต่อไปนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานและความรักนะครับการงานจะโดดเด่นขึ้นมามากเป็นพิเศษในช่วงนี้ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์บางคนเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานหรือไม่ก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับซึ่งดีขึ้นกว่าเดิมความรักวันนี้ได้ทุ่มเทเพื่อความรักหรือว่าได้ทำเพื่อสิ่งที่ท่านรักมากเป็นพิเศษนะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงบางคนมีการพักผ่อนเดินทางออกต่างจังหวัดมีกิจกรรมเพื่อการที่ จะเพิ่มบรรยากาศของความสดใสความร่าเริงเข้ามามากเป็นพิเศษแม้ว่าท่านยังมีภาระยังต้องรับผิดชอบในเรื่องบางเรื่องอยู่ในช่วงนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้มีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากปัญหาผ่านอุปสรรคแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน พฤหัสบดีจะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น1เหรียญเรื่องของการเงินนะครับวันนี้ดีนะครับรายรับรายได้การเงินหมุนวนเข้ามาตลอดนะครับเปิดเส้นทางที่ดีๆของการเงินสภาพการเงินก็จะมีความคล่องนะครับคือมีโอกาสรับเงินมากเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น8ถ้วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการที่ ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเรื่องของการงานที่เคยมีอุปสรรคมีปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นมีการเดินทางเพื่อการสร้างงานสร้างอาชีพใหม่ๆบางคนย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่อาศัยนี่เพื่ออนาคตนะครับคือจะได้ทำงานตามที่เราชอบมีความรักมีความผูกพันกับการงานใหม่ๆที่ดีขึ้นและก็การเงินมีโอกาสแก้ไขข้อผิดพลาดเกี่ยวกับการเงินรายรับรายได้ดีขึ้นมีเงินเข้ามาตลอดนะครับความรักก็จะกลับมาดีได้สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักรอคอยความรักจะสมหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีเป็นเด็กถือถ้วยเป็นเรื่องของบรรยากาศนะครับกิจกรรมดีๆความสนุกความเพลิดเพลินหรือว่าลูกน้องลูกหลานบริวารจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสร้างบรรยากาศที่มีความสดใสความน่ารักความสมบูรณ์เติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าข้อแนะนำแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับมีเดวิล ชีวิตดีนะครับคือการงานการเงินความรักดีแต่ว่าต้องมีความรอบคอบนะครับคืออาจจะมีอุปสรรคมีคนบางคนที่อาจจะทำให้ท่านเกิดข้อผิดพลาดในบางเรื่องบางอย่างเพราะฉะนั้นจะทำอะไรวันนี้ยังต้องระมัดระวังอยู่บ้างนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงดีในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาก้าวพ้นจากปัญหาจะมีงานมีเงินมีความรักที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะยังมีปัญหาบางอย่างที่ควรระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่องานทำสัญญาการเจรจาตกลงใดๆก็ตามหรือว่าเรื่องของการเงินนะครับระมัดระวังป้องกันไว้ก่อนดีกว่ารวมทั้งเรื่องของสุขภาพนะครับโอกาสดีเยี่ยมนะครับไม่ว่าโอกาสทางด้านของการงานการเงินและโอกาสเรื่องของความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ต้องยึดในแนวทางของความไม่ประมาทสร้างบุญกุศลสวดมนต์แผ่เมตตาหรือว่าก็อบรมพัฒนาตัวเองเพื่อที่ท่านจะได้ผ่านอุปสรรคนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือพระสังฆราชมาก่อนนะครับนั่นคือผู้ใหญ่ให้ข้อคิดให้ความช่วยเหลือให้โอกาสให้ข้อแนะนำแนวทางรวมทั้งการปฏิบัติตัวเองการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองอบรมหรือว่าเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลมาก่อนนะครับวันนี้มาเพื่อที่จะยกระดับจิตใจหรือไม่ก็มาเป็นข้อคิดข้อเตือนใจเวลาที่ท่านเจอปัญหาเจออุปสรรคท่านจะ สามารถจัดการปัญหาได้และก็ผ่านอุปสรรคได้นะครับเริ่มต้นจากคำว่าความไม่ประมาทไม่ขาดสตินะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น9ดาบนะครับเป็นเรื่องของความวุ่นวายทางใจจิตใจไม่สงบมีความกลัวมีความวิตกกังวลมีเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อยู่รอบๆตัวที่จะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นเรื่องของความรู้สึกอารมณ์จิตใจสติปัญญาจึงเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ท่านสามารถแก้ไขปัญหาทางด้านจิตใจได้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น9ไม้เท้างานยังเยอะนะครับคืองานมาตลอดนะครับไม่ว่างานประจำที่ทำอยู่ก็จะมีอาชีพเสริมเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นการจัดการการวางแผนการบริหารเวลาการดูแลงานทั้งหลายทั้งปวงยังมีนะครับต้องรับผิดชอบและก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น Tower นะครับนี่คือจุดเปลี่ยนจุดหักเหจุดที่เราไม่อยากจะเจอนะครับอาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันศุกร์ต้องระมัดระวังไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนที่จะต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองสร้างบุญสร้างกุศลมีจิตใจที่ อดทนมุ่งมั่นและก็มีสติไม่ประมาทนะครับทำในสิ่งดีๆคิดในด้านดีๆนะครับเพื่อพัฒนาตัวเองเวลาที่เจอปัญหาเจออุปสรรคท่านจะสามารถผ่านพ้นได้และก็มีโอกาสดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้จะมีแสงสว่างท่ามกลางปัญหาส่องทางให้เดินได้มีความหวังใหม่ๆเข้ามาและจะผ่านอุปสรรคได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Hermit มีนักบวชมีผู้จุดแสงสว่างส่องประกายให้ท่านเดินได้นะครับแม้ว่าจะเจอปัญหาเจออุปสรรคแต่ว่าสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นท่านมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือไม่ก็จะเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งให้ท่านได้ผ่านอุปสรรคได้นะครับพบกับโอกาสใหม่ๆแก้ไขปัญหาได้มีโอกาสดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น7ถ้วยนะครับ7ถ้วยคือความคิดนะครับนี่คือความสับสนการตัดสินใจไม่ได้ปัญหาบางอย่างก็อาจจะอยู่ในใจนะครับมันสะสมมานานๆก็มีภวังค์ความคิดมีความเครียดมีความวิตกกังวลอยู่ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นอัศวินเหรียญการเงินดีขึ้นมีรายรับมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดโดยเฉพาะเงินที่รอนะครับมีโอกาสที่จะได้รับครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับเป็น7ไม้เท้าการงานนะครับวันนี้การแข่งขันจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับท่านจะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวัน เสาร์นะครับวันนี้ดวงของแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มีโอกาสใหม่ๆมีสิ่งที่ดีเข้ามาแก้ไขปัญหาได้ผ่านวิกฤตได้แล้วก็พบความสำเร็จได้ในเส้นทางของการเงินและการงานนะครับแม้ว่าท่านอาจจะมีความคิดมีความวิตกมีความกังวลอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็ค่อยๆแก้มีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งให้ชาววันเสาร์ได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสุขมีความสมหวังมีความร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ